คุณไข่
สวัสดีคุณไข่ จะมาช่วยเหลือทุกคน อี พี สามคุณไข่ดูใช่ไหม
ใช่นี่คนไข่ดี
นี่ ตอนนี้คุณไข่มีพี่น้องแล้วนะ เรามาช่วยทุกคนกันเถอะ
จุบกันเถอะ จุบกัน
งั้นเดี๋ยวเราพาทุกคนไปหาคุณบลูเบอร์รี่กัน
หว จะเอาไปก่อนไหม
ไปเร็วไฟอยู่ตรงไหน
ไปตามมาตามมา อยู่ที่ต้นคิดมาไง
อยู่ตรงต้นคริสต์มาส ว้าว
กดไปคุณไข่คุณไข่
ทำไมถึงมันไม่ได้ มันไม่ได้ นี่ไงได้แล้วเย่ ไปตาม เราไปช่วยเหลือคนอื่นกัน เราพาทุกคนไปหาคุณอะไรกันดี คุณ เออ เอาเป็นคุณบลูเบอร์รี่นะแต่ว่าจะสอนทุกคนเอากล้วยก่อนนะทุกคนแค่มาเหยียบตรงนี้ มาเหยียบตรงเนี้ยแล้วก็กระโดดแล้วก็เข้าไปกระโดดเข้าไปบนหนังสือแล้วก็ทุกคนก็กระโดดได้กล้วยมาเลยไอ้อย่าดีดได้ไหมอย่าดีดพี่นะ
เนี่ย
อ้าวไม่เป็นไร
เนี่ย
ต่อไปจะพาคุณไข่จะพาทุกคนไปตามหาบลูเบอร์รี่กันนะ
มันอยู่ไหนทุกคน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ที่ห้องน้ำแหละ โอ้ยคุณไข่ตกแต่ว่าบลูเบอร์รี่เพิ่งเอาดีกว่าเดี๋ยวคุณไข่
จริงๆอ่ะ
จะพาทุกคนไปตามหาคุณมะพร้าวนั่นเอง
คุณมาคะ
คือคนนี้ เดี๋ยวคุณไข่ต้องใช้ตัวคนนี้
คุณไข่
เดี๋ยวไปใส่หมวกก่อนนะเผื่อจะได้ ไฟลาบร้อม แต่ถ้าเกิดไม่ได้คุณไข่เสียใจ นี่ ไม่ได้ให้หมวกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ่ะไม่เป็นไรคุณไข่เอาอันนี้ได้ คุณไข่ก็มาช่วยทุกคนแล้วนะ คุณไข่
คุณโอ้ยคุณไข่หนักเกิน
อ้าวคุณไข่หนักเกินเหรอ แต่ว่าตอนนี้พี่เปลี่ยนแต่ว่าตอนนี้พี่เปลี่ยนเป็นคุณ แต่ว่าตอนนี้พี่เปลี่ยนเป็นคุณ คุณไอ้นี่แล้วนะเป็นคุณอมยิ้มแล้วนะแต่ว่าพี่ก็ยังชื่อคุณไข่อยู่นะ
คุณชาย ช่วยดูด้วย
อี พี สามนี่มันช่างดูยากมากเลยนะ
แต่แล้วกันโอ้ย
อ้า ว
หัวเจ็บหัวหัวเจ็บเลย
ไม่เป็นไร ไป
เจ็บ
พักอยู่ในตู้เย็นก่อนแล้วไปเอาคุณแคนดี้มาแทน ชึบชึบชึบอ่ะชึบชึบชึบ แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบดูซีรีส์คุณไข่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะเพื่อจะดู อี พี สี่ ถ้าเกิดใครไม่มีตัวอะไรเดี๋ยวคุณไข่จะพาทุกคนไปหาแต่ว่าคุณไข่จะ พาไปหาทุกตัว
โอ้
ตั้งแต่ตัวเล็ก
ยคุณคุณไข่ช่วยคุณไข่ตกน้ำ
คุณ น้องก็ขึ้นมาสิ
มันไม่ได้ไปขึ้นจาก
อืม ตอนนี้คุณไข่ต้องทำแบบนี้ไปก่อนนะเพราะว่ามัน นานมากกว่า
ทำให้หน่อยพี่
เออพอดีว่าพี่ยังไม่เคยทำแบบนั้นมันอาจจะติดเหนียวหนึบ อยู่ข้างในตัวก็ได้นะก็เลยเอาก็เลย ขึ้นไปไม่ได้ แต่
ตอนนี้มันคือน้ำไปใช่
เดี๋ยวพี่ไปช่วยนะเดี๋ยวขอไปเอามาพาให้ทุกคนดูก่อนนะ
ขึ้นมาได้แล้ว ย่า ย่า ย่า
ไปแล้วจ้า
ย่า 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 ย่าย่า
อ่าช่วยคนไข่ด้วยช่วยพี่ด้วย
ย่า
ช่วยพี่ด้วย
ว้าว พี่ช่วยไม่ได้อ่ะ
อ้าว
พี่เพชรตัว
คุณไข่ติดอ่ะ
พี่เพชรตัวหรือเปล่า
อืม เอื้อเอื้อไอ้คุณไข่กลับมาแล้ว
เย
แล้วเดี๋ยว็คุณไข่จะพาทุกคนไปหาเค้กก่อนนะ
น เค้กอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่สิเราจะพาทุกคนไปหาคุณ ไปหาคุณ ไปหาคุณ
ก็ไปนี้นี่มันมันไหลอะ
ต้องเรียกคุณ
คุณไก่มันไหล
เอ้าต้องเรียกว่าพี่ต่างหาก
พี่เป็นไหล
อะไรงั้นเหรอ
ใช่
ตาทำไม
คุณไข่เปลี่ยนตัวอะไรคุณไก่
มันไหลทำไมอ่ะ
ดูเจอที
ตอนนี้กำลังจะไปเอาคุณม้าเฟืองอยู่อ่ะ
ผมว่าเดินไปที่กระจก
อ่าเดินเดินเดินแล้วก็เดิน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 แล้วก็เดิน
อิว
อืบไม่ถึงอ่ะคุณไข่งอน
ไม่ต้องนอนเดี๋ยวทำมันต้องตกไปข้างล่างก่อน ไปตรงนี้กระโดดไปที่ชั้นอาตรงนี้ก่อน มันเป็นที่ทักที่ดีมาก
อันนั้นขึ้นให้
นี่
ก็เรามาเปลี่ยนเป็นตัวคุณคุณนี้ก่อนดีกว่า
ง่าฉันเป็นคุณคุณอันนี้นะคุณไก่
พี่จะเป็นใบกะเพราแหละ พี่จะไปเอาสตรอเบอร์รีบ
นี่ ค่ะ
แค่ น้ำแข็ง
เอา เอาตัวนี้ก็ได้นะ
อืม
เอาตัวนี้ก็ได้นะ
มันไม่ถึง
น้ำที่ที่ที่
หมายถึงว่ามันกระโดด เอ้ยถึงว่ามันตัวมัน มันเล็กแล้วต่อต่อไปและพอถึงเวลากระโดดมันก็จะเลยไง
มาไปตรงกระโดด
อ้าวคุณไข่ตก
เอาไปพัก
น้องทำให้หน่อยได้ไหม
ได้
นี่ คุณไข่จะมาช่วยเหลือทุกคนทุกคนทุกคนเลย คุณไข่ เดี๋ยวถ้าเกิด อี พี นี้ ถ้าเกิด อี พี นี้มีคนกดมีคนกดไลค์ถึง
โอ้
ถึงหนึ่ง
ยคุณชาเจ
Reset ถ้าเกิดคลิปนี้มีคน ถ้าเกิดคลิปนี้มีคน กดไลค์ให้ถึงหนึ่งไลค์คุณไข่จะทำเพลงของคุณไข่ขึ้นมาเอง ต้องติดตามรอดูนะ
นี่ว่าเก็บบทเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเยอะเลยเนี่ยเยอะเลย
ไม่ใช่มันหายไป มันเขาทิ้งเก็บหมดแล้วแล้วเขาก็อัปเดตตัวขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆไง
ต้องการกระโดดตรงไหน
อากิโม อาโมคุณไข่คุณไข่ คุณไข่เป็นตัวของตัว ไม่ดี คุณไข่แค่เป็นไข่ ไม่ใช่คน ถ้าเกิดใครอยากลองฟังอยากฟังเต็มๆต้อง รอติดตามมาฟังนะ คุณไข่ทำไม่ได้แล้วอ้าวคุณไข่ยังไม่ได้ช่วยเหลือใครเลยงั้นไปเอาบลูเบอร์รี่ดีกว่า พาทุกคนไปหาบลูเบอร์รี่กัน
บลูเบอร์รี่อะไร
บลูเบอร์รี่ในอ่างอาบน้ำไง อ่าแล้วก็กระโดด ก็กระโดด กระโดดไม่ได้ มันติด แล้วก็กระโดดลงน้ำมาแล้ว ไม่ต้องหาไกลๆหรอกตรงนี้ นี่ คนบลูเบอร์รี่ โผล่ข้างใต้น้ำ
เอาเอ
งั้นเดี๋ยวคุณไข่ลายเล่นน้ำท่าตลกตลกเลยด้วยกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้เพราะว่าตัวอื่น พาทุกคนไปหาแล้วยากมากเลยก็เลยหาให้ทุกคนได้แค่ได้แค่นี้ได้แค่ตัวเดียวเพราะตัวอื่นได้หมดเลยคุณไข่ไปไม่ได้งั้นขอ งั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยจะทำจะทำจะทำเพลงให้ดูเลยจะทำเพลง คุณไข่อยากเป็นคุณเลย บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามเพื่อดู อี พี อี พี สี่ด้วยนะ บ๊ายบาย อี พี สามจบแล้ว บ๊ายบาย ติดตามเพื่อดู ติดตามเพื่อดู อี พี สี่ บ๊ายบาย